เพิ่ง
ตัวนี้ก็ผสมแล้วนะครับพี่น้อง
กำหนดคลอดเดือน
ตัวนี้งัวสิสูงอยู่ประมาณ130บวกๆนะครับตัวนี้
ที่
แข้งขา ดีประกันตำนี้คือกันเนาะครับเนาะตัวนี้
แม่นครับประกันตรงนี้กันวันที่คลอด
นมซีคือกัน
16 มีนาตัวนี้ เดือนมีนาคลอด
130
ผสมวันที่2 มิถุนายน 2 มิถุนายน เดือนมีนากำหนดคลอด หน้ากรกฎาสิงหากันยากันสิ2 เดือน3 เดือนเอากัน3 เดือนด้วยกัน
เอาเขาผสมหยังไว้ก่อนตัวนี้
ผสมตัวนี้ครับ นี่
ผสมเล่ผสมพ่อเล่ไว้นะครับนี่
อย่าง
ปีแอร์ว่าซั่นเพิ่นว่าผสมเล่ผู้ใดมัก งัวเล่ครับมักไปรุ่นเราลูกงัวเล่ครับตัวนี้ ชาโลเล่ปีแอร์ว่าซั่นว่า
ลูกมันเพิ่งได้เลย นี่ลูกมันนี่ ลูกมันเป็น KF31 อยู่ลูกตัวก่อนมัน
เป็นงัวแม่ลูกบ่นี่
เป็นว่าไม่รู้แต่ว่าแม่มันผสมแล้ว
งัวแม่ลูกแล้วก็แม่ก็ผสมแล้วเรียบร้อย
แม่นครับ
ประกันท้อง
การท้องพร้อม
ประกันท้องแล้วก็ มีลูกพร้อม
แม่นลูกเป็น KF31 มีใบมีหลอดลูกมัน
ลูกเป็น KF31 ลูกตัวแม่บ่นี่
ลูกตัวแม่ครับ
นี่บ่
แม่นครับ
โอ้ งามไทยละ เป็นลูก KF31 เด้อครับเด้อลูกเพิ่น
แม่มันขาวก็เลยไม่ออกแดงไปเลย
ครับสีกะ บ่แดงปานใดครับแต่ว่าก็ถือว่างามครับต้นตัวเนื้อหนัง แข้งขา ซื้อ สองได้
สองได้
สามแล้วครับงวดตัวนี้
คือสามเลย
<laughs> ชุดนี้แม่ลูก
ปล่อยกันได้กับปล่อยกันได้แล้ว
อันแม่ลูกตัวนี้เขาเปิดไว้เท่าใดนะครับเนาะ
22 72ไหม72
ตัวนี้เขาเปิดไว้เท่าใดเกาะ
72ครับ
72 72,000 บาทได้ครับตัวนี้ ผสม
เย้
ผสมพอเล่ผสมหลอดได้ครับเด้อตัวนี้มีใบมี
ใบที่ตัวพบลูก
หลอด ครบครับ สมชะโลเล่ไว้ประกันท้องแล้วก็ลูก
ไก่ที่31
KF31 ครับอยู่ข้างนั้นเพิ่นเปิดไว้
2
72,000 บาท ราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องเพราะว่าเว้ามาคุยกันคือเก่าเว้ากัน
แม่นครับ
ถือข้อกันโทรมาย่ำใดต่อหาย่ำนั้นลดหาย่ำนั้นครับ
ลูกได้5 เดือนลูกมัน
โอ้ลูก5 เดือนเนาะลูกตัวที่ยืนอยู่ทั้งนอกสิเป็นลูกตัวที่สองนะครับเด้อพี่น้องตัว
สอง
สูงสูงกว่าหมู่แล้วครับตัวที่สอง แล้วก็อยู่ในท้องนี่สิเป็นลูกที่สามครับ
ขนาดง่วงเลย
ที่เป็น ซาโลเล่เพิ่นใส่ สม พ่อปีแอร์ไว้นะครับนี่ สมซาโลเล่ผู้ใดมัก ลูกเล่ แล้วก็ได้ลูกเคฟไปน้ำพร้อม คุ้มค่าครับคู่นี่ โอ้ผมคือมักน้ำแต่นอคู่นี่เนาะว้าวสะบ้อง
งามเลยตัวนี้ลูกไม่งามเลย
ตาอีกรถตา
มัน จะเป็นง่วงแต่ว่าแม่มันขึ้นเร็วจะเป็นง่วงปีลูกอยู่ตัวนี้
ให้ลูกที่ดีครับเพิ่นว่าตัวนี้
ให้ลูกดีดีตัวเดียน
ข้าวเดียวขึ้นให้ลูกปีละตัวแน่ๆว่าซั่นเพิ่นว่าตัวนี้
ลูก3 เดือนได้สมแล้วไม่ได้สมเลย
ลูก3 เดือนขึ้นแล้ว ขึ้นดีว่ามันเจ้าของว่าซั่นว่า <laughs> อ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวนี้ มันก็กำหนดคลอด
ตัวนี้ก็ผสมแล้วเนาะ
ผสมแล้วไอ้ผสมตัวเลือดร้อยตัวนี้ผสมบักแบ้งไอ้ผสม้เลือดร้อยตัวนี้
โอ ผสมตัวผสมเลือดร้อยไว้ด้วยครับตัวนี้ งัวตัวนี้สิสูงอยู่ประมาณ 150 ครับ
โอ้ย 50
เบิ่งสี
กำหนดคลอดวันที่21 กุมภาพันธ์ตัวนี้
แดงๆมุมๆจังหน่อยครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นนมงามครับนมสี มีใบมี
นี่เป็นใบเพราะว่าเป็นผสมตัวครับ
หยังบ่ โอ้ผสมตัว
ผสมตัวพ่อเลือดร้อย
ผสมตัวเพราะมันเป็นเลือดร้อยนะครับแต่ว่าเป็นผสมตัวครับ ผสมไว้โดนบันไดละ
ผสมวันที่8 พฤษภาคมกำหนดคลอดวันที่21 กุมภาพันธ์ 65
ผสมวันที่8 พฤษภา สิงหาก็ได้กันยาแล้วก็ได้หลายเดือนแล้วครับนี่
พฤษภา เป็นกำหนดคลอดเพิ่งกับ21แต่น่าจะ5 เดือนแล้วนะลูกมันพ่อมึง5
ครับ
เดือนแล้ว
5 เดือน ทองแล้วประกันทองคือกันเนาะครับเนาะตัวนี้
ประกันท้องกันครับประกันท้องลูกตัวที่ตาย
เอาสิเปิดไว้หลายบันไดครับตัวนี้
ตัวนี้75ครับตัวนี้
75,000 บาทเนาะ
เรียนครับ
ผสมพ่อเลือดร้อยผสมตัว
แม่กับโอเคเลยแม่กับสุดยอด
ลูกที่ใดก็ล่ะในท้อง
ที่ 2ครับ
ลูกที่2ในท้องงัวยังสดยังใหม่อยู่เด้อครับเด้อเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังเพิ่น แข้งขาทุกอย่างรับประกันครับรับประกันท้องรับประกันตำหนิ
ตัวนี้ทุกอย่าง
ครับผม
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวนี้
ตัวสุดท้ายนี่สิเป็นงัวแม่ลูก
นี่ครับลูกมัน KF31 ตัวนี้
ลูกแม่งัวแม่ลูกลูกแม่โอ้
2 เดือนลูกได้2 เดือนเป็น
ลูก 2 เดือนลูกเคฟ
KF31
31ครับ
แยงคักลูกมันต้องห่วงอยู่ งามมุ้ยมันที่เนี่ย
เป็นลูก แม่นะครับแม่ลูกลูกแม่ ลูกได้2 เดือนแม่นี่ยังบ่ทันสมเนาะ
ครับนี่มันสมเลย มันสมเลย
เป็นลูกที่ใดครับ เคฟ31ตัวน้อยคนนี้
มันลูกที่น่าจะลูกที่3แล้วมั้งเนี่ย
ครับผม
ลูกที่3แหละ
ตัวนี้จะเป็นลูกที่3นะครับเด้อเคฟน้อยนี่ถ้ามีตัวต่อไปก็คือลูกที่4ของเพิ่น
เนี่ย
ครับ
KF31
โครงสร้างสูงใหญ่ครับแม่เพิ่น
ยาวเขาดี
ครับ นม สี แม่เพิ่นลูก เพิ่น ดูดนมเลงนมจักหน่อยก็เลย
โอ้ยกินนมเหมือนกินนมเก่งขนาดลูกเลยมันกินนมเก่งขนาดเลย
ครับ กำลังเลงนม
มีอาหารเสริม มันต้องเอาทำเอาอาหารเสริมยังไง
แม่เพิ่นก็เลยอยาก
จอยยังไง
สูบๆจักหน่อยแต่ธรรมดาครับงัวมีลูก
บอกลูกไม่เนาะ
ครับ
ลูกเพิ่งได้2 เดือนเต็มพอดีลูกเลย2 เดือน3 เดือน
รับประกันตำหนิแข้งขาทุกอย่างคือเก่า
ประกันตำหนิแข้งขาทุกอย่าง
ลูก KF ลูกตัวที่3ตัวต่อไปตัวที่4เอาเขาสิเปิดไว้หลายบันไดครับตัวนี้
ลูกมันงามนั่นลูกมันดึง ใส่ลูกมัน
ตัวนี้เพิ่นสิเปิดไว้ 80,000นะครับเด้อพี่น้อง
แม่ลูก
แม่ลูกลูก KF เพิ่นอยากหวงลูกครับธรรมดางัวแม่ลูกอ่อน เปิดไว้ 80,000 ลูก KF ลูกตัวที่ 3
กินกิน หูอยู่มันหูอยู่ก็
ครับ
หูเดี๋ยวอยากกินอยากกินตื่น
สูงไงโครงสร้างดีครับว่านี่แม่ลูก KF ตัวนี้เปิดไว้ 80,000ครับเพิ่นอยากหวงลูก หน่อยเพิ่นแหน่จักหน่อยลูกเพิ่นงาม
แต่ผู้ใดมีเงินก็ไปเอาอัดหัวอาหารใส่หน่อยหนาตึ๊บเป็นห่วงเลย มันเกิน2 เดือนขึ้น
ครับ เปิดไว้ 80,000ครับตัวนี้เอาเบิดแล้วเนาะ
ครับผม
เอาผู้ใดอยากได้ผู้ใดมักตัวใดก็มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องโอ้ยงัวหลายจนผมหลง ว่าหลงหน้าหลงหลังอยู่ทั้ง ผมทั้งเจ้าของเพิ่นครับ จักเป็นหยังเป็นหยัง เอาบาดที่นี่
นี่มันขี่มันเนี่ยก่อขายพวกไอ้ขี่มันขายนี่ราคาคือนี่
เอาบัดนี้ขอเบอร์โทรครับ
080
080
742
742
6516
6516อยู่บ้าน
น้องเหมือดเมี่ยง
หนองเหมือดเมี่ยง
ตำบลคำตะกร้าอำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร
อยู่คำตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมัก ตัวใด
มาคุยกันเลย
โทรมาต่อรองมาเว้ามาคุยกันกับเพิ่นหรือว่ามักเบิด <laughs> อยากได้เบิดกับมาหาเพิ่นครับมาเว้ามาคุยกันกับเพิ่นใจดีครับเว้าง่ายเฒ่าแก่ใหญ่ ว่าเพิ่นหลายตัวครับ โทรมายามใดก็ลดให้ยามนั้นพี่น้อง ใจดีเว้าง่ายอยู่ดอกทั้งเว้าทั้ง หัวทั้งยิ้มไปนี่ล่ะ เปิดไว้เบิดคือตัวเด้อครับเด้อพี่น้อง ราคาตัวใดพอใจถือใจ กะจังมาเว้ามาคุยกันต่อรองกันเอา อยู่ บ้านหนองเมียดเมียง ตำบลคำตะกร้าอำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
หญิงว่าก็ขายอะไรกรอกไว้เรียบร้อยหั่นถ้ามาเอาเองอ่ะ25 บาทไป ขายโลดเนี่ย25ตามสภาพ
ขี่งัว
ขายสอบละ25 บาทนั่นมาเอาเอง
มาเอาเองสอบละ25เด้อครับเด้อมี จำหน่ายอยู่นี่มีหลายบันไดเนาะจักสอบอยู่นี่
แต่ว่าเหลืออยู่ประมาณ ตัวไหนร้อยประมาณ100กว่าอยู่เกือบ200คนแล้ว เหลืออยู่ดีเพราะว่าเขามาเอาหมู่บ้านนี่ แน่ ว่าเดือนกว่าๆ2 เดือนกว่าๆสิกรอกไอ้ ที่ได้อยู่ประมาณ200สอบเดือนไป